เนื่องในโอกาสเทศกาลปีใหม่ 2565 และเทศกาลของการส่งมอบความสุขใกล้ที่จะมาถึง มูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ในฐานะของหน่วยที่ส่งเสริมภูมิปัญญาไทย พัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรทรงคุณค่า ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชาวปราจีนบุรี และจะทำชุดของขวัญปีใหม่ออกจำหน่ายในเทศกาลพิเศษนี้ เพื่อส่งมอบความสุขให้กับผู้ที่รักเคารพนับถือได้ร่วมกันสนับสนุนเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และชุดของขวัญในท้องถิ่น ซึ่งเป็นสมุนไพรอภัยภูเบศรเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และมีคุณค่าจากภูมิปัญญาไทย โดยแพทย์แผนไทยประยุกต์เบญจวรรณหมายมั่น หัวหน้าฝ่ายสื่อสารข้อมูลศูนย์หลักฐานเชิงประจักษ์ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ทางมูลนิธิเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้นำสมุนไพรคุณภาพซึ่งเป็นสมุนไพรเกษตรอินทรีย์โดยนำมาจัดชุดรวมเป็นของขวัญพิเศษจำหน่ายหลายชุดเพื่อเป็นตัวเลือกสำหรับนำไปมอบให้ผู้ที่เคารพรักโดยการจัดชุดของขวัญได้มีการจัดทำเพื่อให้ถูกใจทั้งคนมอบและถูกใจทั้งคนรับโดยของขวัญนั้นจะเป็นจำพวกยาสมุนไพรประจำบ้านสามารถนำไปใช้ได้จริงในสถานการณ์โควิด -19 อย่างเช่นยาแก้ไข้ฟ้าทะลายโจรยาขมิ้นชันและยาแก้ไอมะขามป้อมรวมถึงขิงซึ่งเป็นยาสมุนไพรสำหรับชุดของขวัญพิเศษจะจำหน่ายที่หน้าร้านศูนย์จำหน่ายโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรีโดยท่านใดที่มาซื้อที่หน้าร้านนั้นจะได้รับส่วนลดสูงสุดพิเศษ 30% และถ้าสั่งซื้อปริมาณมากสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ฝ่ายส่งเสริมการขายโทร 037-213-610 037-211-316 080-566-1162 ทุกวันตั้งแต่ 8:30 น.ถึง 16:30 น.